เพื่อนๆว่าจริงหรือเปล่าคะที่ว่าเวลาเรารักใคร ความหึงหวงมันย่อมผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่รักเราก็คงไม่หวงใช่ไหมล่ะ แต่ความหึงหวงที่มากไปมันก็อาจทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงได้ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าความหึงหวงมันเกิดจากความรักจริงๆหรือเปล่า หึงหวงแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอดี โดยไม่ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง แต่ทำให้มันกลมกล่อมและยั่งยืนต่อไปได้ เพื่อนของซาร่าคนนึงเคยเล่าให้ฟังว่าเขาอึดอัดที่ถูกแฟนสาวคอยจ้องมองว่าเขาไปไหนทำอะไรกับใคร เวลาที่ออกไปนอกบ้าน ทั้งๆที่เขาแค่อยากจะไปสังสรรค์กับเพื่อนตามประสาคนทั่วไป แต่แฟนเขากลับติดตามอยู่เบื้องหลังทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความไว้วางใจจากคนที่เขารักทำให้เขารู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อดีกับความสัมพันธ์ที่รู้สึกแบบติดกรอบแบบนี้ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ความหึงหวงมันเกิดจากความรักหรือเปล่า เพื่อนมันคิดว่าการที่ใครคนหนึ่งคอยแอบจับตามองว่าแฟนของเขาทำอะไรอยู่เนี่ย มันเกิดจากความรักหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ มันเกิดจากความรู้สึกอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากครอบครองคนคนนั้น อยากให้เขาเป็นของเราคนเดียวจะไม่ปล่อยให้เขาไปมีเวลามีความสุขกับใครทั้งหลาย การที่เราอยากจะครอบครองใครสักคนหรือว่าควบคุมเขาไว้เนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันคือความรักหรือการผูกมัดคะลองคิดดูดีๆนะคะ หากเรารักใครสักคนเราย่อมปรารถนาให้เขามีความสุข แต่ถ้าเราอ้างว่าเรารักใครสักคนแต่ทำให้เขาเป็นความทุกข์ อันนี้ก็ถือว่าเรากำลังเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้ว หรือเรียกอีกแบบได้ว่าเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว คือเอาตัวเองเหนือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้แคร์ความรู้สึกของอีกฝ่าย ถ้าเรารักใครเราจะไม่ทำให้เขารู้สึกแย่ใช่ไหมคะ บางคนเข้าใจผิดว่ายิ่งรักมากจึงต้องห่วงมาก จนทำอะไรเกินพอดี เช่นว่าแอบเอา password โทรศัพท์ไป ดูโทรศัพท์ของแฟนว่าเขาส่ง message หาใครบ้าง คุยกับใครบ้างอยู่ที่ไหนทำอะไร มันกลายเป็นการผูกมัด ต้องการควบคุมอีกฝ่ายตลอดเวลา ซึ่งทำให้เกิดปัญหาชีวิตคู่ตามมา ไม่มีใครชอบถูกจับตามองตลอดเวลาแน่นอน ถ้าเรารักใครสักคนอย่างแท้จริงเราต้องให้อิสระกับเขาบ้าง ให้เวลาส่วนตัวกับเขา รักษาระยะห่างที่เหมาะสมแล้วก็เคารพในความเป็นส่วนตัวของเขา แต่หากเราคอยควบคุมสอดส่องอยู่ว่าแฟนกำลังทำอะไรอยู่ มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังขังเขาไว้ในกรง ซึ่งมันไม่ใช่ความรักอย่างแน่นอน แล้วถ้าเรารักใครสักคนจริงๆ เราจะแสดงออกยังไงล่ะ อย่างแรกก็คือ เราต้องให้อิสระกับเขาให้เขาเป็นตัวของตัวเอง มีเวลาส่วนตัวทำสิ่งที่เขาชอบบ้าง เพราะอย่าลืมว่าเรารักในตัวตนของเขา อย่าไปกลัวว่าเขาจะหนีคุณไปหรือไปมีคนอื่น เพราะว่าถ้าเขารักคุณ เขาจะอยู่กับคุณเอง สิ่งที่เราควรทำก็คือพูดกับเขาดีๆ ทำให้เขารู้สึกมีความสุขในการเป็นตัวของตัวเอง ไม่เอาตัวเราเป็นที่ตั้ง แต่คำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่าย ไม่พูดจาตัดพ้อต่อว่า แต่ทำให้เขามีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับเรา แต่ก็แน่นอนว่าทุกความสัมพันธ์ย่อมมีความหึงหวงเกิดขึ้น แต่เราจะทำยังไงให้มันอยู่ในระดับที่พอดีโดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ เราต้องรู้จักปรุงความหึงหวงให้มันพอดีให้มันกลมกล่อมค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าทำยังไง ทุกคู่ย่อมรู้สึกหึงหวงกันเป็นธรรมดา โดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายใช้เวลาในการพบปะสังสรรค์มากเกินไปหรือทำอะไรส่วนตัวโดยที่ไม่สนใจอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็อาจจะรู้สึกว่าน้อยใจ รู้สึกว่าไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร ซึ่งก็ย่อมทำให้เกิดความหึงหวงเป็นธรรมดา แต่ความหึงหวงที่มันพอดีคือมันต้องเป็นทางสายกลาง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป แต่ว่าถ้าไม่หึงหวงเลยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เช่นว่าแกจะไปทำอะไรก็ทำไปฉันไม่สนใจ อันนั้นก็แปลว่าเราไม่แคร์อีกฝ่ายแล้ว มันก็เหมือนว่าความรักได้จืดจางลงไปแล้ว ความสัมพันธ์ก็พังเหมือนกัน ความหึงหวงที่พอดีคือมีความกลมกล่อม แสดงให้เขารู้สึกว่าเรายังรักห่วงใยแคร์เขาอยู่ อยากมีเขาอยู่ใกล้ๆ ทำให้มันพอดีโดยการรู้จักใช้ถ้อยคำที่เหมาะสม กิริยามารยาทการแสดงออกที่เหมาะสม โดยสื่อให้เขาเห็นว่าเราแคร์เขานะ เราเป็นห่วงเขานะ เรารักเขานะ เราไม่ได้อยากจะควบคุมเขาไว้ในกำมือ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกว่าเมื่อไหร่แกจะกลับบ้าน เราอาจจะเปลี่ยนเป็นบอกว่าเธอถึงไหนแล้วฉันเป็นห่วงนะ หรือว่าแทนที่จะบอกว่าแกมัวแต่ใช้เวลากับเพื่อนๆอยู่นอกบ้านไม่รู้จักอยู่บ้านอยู่ช่องบ้างเลย เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นบอกว่าเธอเสาร์อาทิตย์นี้เราไปดูหนังกันไหมฉันจำได้ว่าเธอชอบนะ สังเกตดูนะคะว่าความหมายของแบบแรกกับแบบที่สองมันก็ไม่ต่างกันมากหรอก แต่คนฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกแตกต่างกัน สรุปได้ว่าความหึงหวงมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาของคู่รัก แต่อย่าลืมว่าเมื่อเรารักใครเราจะอยากให้เขามีความสุข ดังนั้นเนี่ยเราหึงหวงได้ในแบบที่พอดี ในแบบที่ทำให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้าไปได้ หึงหวงในแบบที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราแคร์เขา เรารักเขา แล้วก็อย่าลืมเป้าหมายของเรา ก็คืออยากให้ความสัมพันธ์มันดี แล้วก็ก้าวหน้าต่อไปด้วยกันอย่างมีความสุข หากเพื่อนๆมีไอเดียในการแสดงความหึงหวงแบบพอดีน่ารักน่ารักยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ ในการพัฒนาตัวเองและก็ความสัมพันธ์ของเราให้มีความสุข ขอบคุณที่ให้เวลารับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Be cool, be free, be happy.